สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราคู่ป่วนชวนเที่ยวก็จะนำข้อมูลเคาน์ดาวน์ปี 2024 มาให้ชมกันนะฮะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแหล่งต่างๆก่อนนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ไอคอนสยามกับงาน Amazing Thailand Countdown 2024 นะฮะ จะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Unrivaled Phenomenon of Siam นะฮะ ซึ่งปีนี้เป็นปีครบรอบ 5 ปีของไอคอนสยามด้วยฮะ ต่อมาคือสนามหลวงสถานที่คลาสสิกแห่งนี้ก็เป็นอีกจุดเช็คอินที่ยอดนิยมนะฮะที่หลายๆ คนมักจะไปเคาน์ดาวน์ที่นั่น สนามหลวงตั้งอยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมายนะฮะทั้งพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วและวัดดังๆ อีกหลายแห่ง จุดต่อไปคือสะพานสาทรหรือเราคุ้นกันในชื่อสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ ต่อมาคือคลองโอ่งอ่าง คลองโอ่งอ่างเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เช็คอินที่น่าสนใจในช่วงเขาดาวน์ปีใหม่ด้วยฮะ หากใครยังไม่รู้จะไปที่ไหนแนะนำที่คลองโอ่งอ่าง ไม่ต้องไปไหนไกลเลยฮะ ปักหมุดมาที่นี่ได้เลย ต่อมาคือเมกาบางนา เมกาบางนาจะจัดงานเมกาเคาน์ดาวน์2024 ส่งท้ายปี 2566 นี้นะฮะ ภายใต้คอนเซปต์ Happy Planet Series จุดต่อมาคือเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ เซ็นทรัลเวิลด์เป็นสถานที่ที่จัดงานต่อเนื่องมากว่า 20 ปี จนได้ฉายาว่าเป็น Times Square of Asia ของไทยนะฮะ ปีนี้จัดงานภายใต้ชื่อเซ็นทรัลเวิลด์ Bangkok Countdown 2024 ฮะ ที่ต่อมาคือสยามสแควร์ สยามสแควร์จัดงานเคาน์ดาวน์ต้อนรับปีใหม่ 2567 ปีนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ ภายใต้ชื่องานสยามสแควร์เคาน์ดาวน์2024 จุดต่อมาคือถนนข้าวสาร นับเป็นครั้งแรกนะฮะที่ถนนข้าวสารจัดงานเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ 2567 อย่างเป็นทางการ โดยผู้ประกอบการถนนข้าวสารร่วมกับลีโอพร้อมจับมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานเคาน์ดาวน์ลีโอ Road to 2024 ข้าวสารฮะ และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นะฮะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราคู่ป่วนชวนเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ